ไข่เต็มท้องเลยนั่นเอง สวยมากครับปลาในน้ำมูล ไม่ไม่ค่อยมีขี้อะไรครับไม่ไม่ค่อยสกปรก มีดคมแล้ว เหมือนมีดญี่ปุ่นเลย ตัดอะไรก็ขาด กล้าฟันดินเลยนะ
สุดยอดเลยแหละเม็ดนี้
ถ้าคุณโทรมาภายในสิบนาทีนี้คุณจะได้มีดอีกเล่มหนึ่ง คมมาก วันนี้เราจะทำเมนูต้มปลากินอยู่นี่แหละครับก่อนกลับบ้าน ยอดแล้ว เอามีด ฟันดิน
มีกับปังมีแค่เด้อ
คู่คู่
โก้ มีแค่ลืมเลย
ใส่
ฮะ
ใส่กัน น้ำ ดาดงกระเต้า ดาดงกระเต้า
ปลาหลักกล้วย ตระกูลไหนครับนี่ พอต้มอยู่พอต้มอยู่ เครื่องต้มก็ทำมาหมดแล้วครับ กินแล้วก็กลับ แค่นี้เองครับเมนูวันหยุด ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย โอ้โห ดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อย ต้มครับ มีปลาฉลามหรือปลาอะไรไม่รู้ครับ เสียงจากลมก็เริ่มมาแล้วนะครับ
ขี้แตก
แต่เราก็ไม่กลัวหรอกครับเพราะว่าเราไม่เคยกลัวฝน
จากลม
อุปกรณ์เตรียมมาครบแล้วครับแต่ว่าเรายังไม่ทำกินตอนนี้หรอกครับ รอดกยกกู้ปลาดูอีกสักรอบหนึ่งครับ เผื่อได้เพิ่ม ไหนๆเราก็ไม่ได้รีบไปไหนครับ กินแล้วค่อยกลับเย็นๆเลยครับ ให้อิ่มไปเลย ทำอยู่ริมน้ำนะครับสุดยอดมาก นี่ครับ กำลังทำ เตาเตาเผาครับ นู่น เมนูเด็ด ไม่ใช่ทำอยู่แถวบ้านไหนๆครับ ทำอยู่ ริมแม่น้ำเลย นู่นแหละครับทีเด็ด ทีเด็ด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  น่าจะมีฝนครับดูจาก
แกเป็นเพียไอ้
ดูจากทรง ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วครับ
เยอะนะ
แต่ในแรงแต่ ปลาลักกลวย มันไม่รอแล้ว
ป่าว่าให้กายเปีย ด้วยหมดปกมันดิ นี่
เดี๋ยวล้างสะอาดก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับ ดูพอผมดูเวลาเดี๋ยวผมจะทำกินเองครับ ต้มครับช่วงบ่ายสามกว่าๆนี่ครับ กินเสร็จสี่โมงเย็นๆแล้วค่อยกลับบ้าน
ได้ซะเสร็จเสร็จ
เราเดี๋ยวคงเงียบเงียบแย่ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมง
อืม แค่แค่นั้นกี่
ไปใส่แล้วยกดูเลยมันเหมือนกับ เร็วเกินครับมันเลยไม่ถูก กะว่ายกขึ้นมาแล้วก็มาต้มเลยครับ เสียงอะไรต่อเสียงอะไรไม่รู้ครับ ฝั่งทางนู้นแหละครับ ต้นไผ่เยอะครับ เอาหน่อไม้อยู่ทางฝั่งทางนู้นแหละครับ ห้านาทีพอครับคลิปนี้ครับ มันต้องเยอะมากครับ คนชอบเหมือนเดิมครับ